เออ
มันต้องอีกนานเพราะยังเด็กอยู่ตอนนี้
ขาด ขาดเข่าใช่ไหมยังเด็กอยู่ไม่เป็นไรครั้งแรกขุนเข่าทะลุฟ้าเนี่ย
เออ นี่กูกูบอกอะไรไว้อย่างนะ
เออ
ค่อยๆซ้อมค่อยๆซ้อมมึงนะลงเลยไอ้แพ้นะมันไม่มีความหมายหรอก
เออค่อยๆสอบแล้วก็ เออไม่ใช่ขอให้เป็นนักกีฬา
ใช่ไหมเออ
เดี๋ยวนี้ผมอยากให้มวยเนี่ยเป็นกีฬาให้คิดเป็นกีฬากัน
มันเจ็บก็เจ็บแค่เด็กมันเองนะเออเด็กแค่เด็กเออไม่เจ็บหรอก
เออเออเด็ก เด็กต่อยกันไม่เจ็บหรอก นะ
ศิลปะประจำชาติของเราด้วยควรควรที่จะปลูกฝังลูกหลานเรา
เออเออใช่ใช่ เออปลูกฝังนี่ให้รู้จักป้องกันตัวศิลปะป้องกันตัว
ใช่ใช่ ไม่จำเป็นต้องขึ้นชก
ถูกต้อง
อย่างน้อยร่างกายแข็งแรงรู้จักป้องกันตัว
<laughs> เออ เออเออเออ
ดีแล้วดีแล้ว
คุณเข่าตีเข่ายังไงตีเข่าตีเข่ายังไงมานี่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 คุณเข่าเก่งมากเลย
มา อ่ามาแทงเข่าไงลูกแทงเข่าไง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 หนูกันมวยกันมวยหนูกันมวย
เข่าแทงเข่าแทงเข่าดิแทงเข่า กัดมวยกัดมวยกัน
เออแทงเข่าไงลูกแทงเข่าไง
กัดมวยแทงเข่า
แทงเข่าเออนี่
เข่าขวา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 เออ
ช้าๆเข้าขวาเข้าขวา เออนี่ดูดูขาจับนี้
กัดไปกัดกัด
เออได้
เออนี่คำ
เนี่ยแทงนี้เลยแต่
ดันไป